สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาไล่มองกับ บ่าวปรีชาคือเก่าเด้อพี่น้อง ไล่เบิ่งมองใหญ่เนาะไล่มองน้อยลองหนึ่งบ่ได้จักโตก็มาไล่เบิ่งมองใหญ่พี่น้องไล่ลงมาก็โดนเติบเนาะ ตอนตกแล้วก็ได้ตัวหนึ่งเนาะปลาบางบาน เดี๋ยวรู้สึกว่ามีปลาถึกอีกตัวหนึ่งอยู่สนเนาะพุ ยังบ่ทันได้ไปเอาว่าเราสิกู้ไปเรื่อยๆเนาะ เห็นโปจุ่มๆลงไป มันนี่ก็ลมแฮงๆน้ำพองลมแฮง น้ำก็สิเป็นคลื่นเลยพี่น้อง ลมสัตว์อยู่ ท้องฟ้าก็แดด ลมแฮงเนาะอากาศเริ่มหนาว เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว ได้กู้แล้วพี่น้อง มาลุ้นกันว่าเราสิมานปลาหยังอีกบัดนี้ เป็นปลาบานคือเก่าบ่หรือเป็นปลาแนวอื่น ว่านี่ก็ได้ปลาสีหลายเติบอยู่พี่น้อง ก็แบ่งเอื้อยแบ่งน้องเนาะ ก็แบ่งกันกินแล้วก็แบ่งมาให้เจ๊อำมาลานำ เห็นเพิ่นจมอยากเลยเจ๊ เจ๊พลาไปสิเอาไปให้แม่อำมาลานำเนาะ ปันกันกินพี่น้องเพราะว่าปลานี่ปีหนึ่งเพิ่นสิขึ้นมาเทื่อหนึ่งเนาะ หากินยากพี่น้อง พวกปลาบางปลาปลามันสิหากินยาก ลมก็แฮงแฮง ลุ้นกันพี่น้องเป็นปลาหยังเนาะ อุ้ยกลับคืนอยู่บางอย่าง มองสิเช็ค เวลาถือก็ยันปลาหลุดแล้วมองเข่งแฮง เสียวเอา เวลากู้ก็สิเข่งเวลาตกง่ายเนาะลมพัด พายเรือก็บ่เมื่อย แต่เวลากู้ก็สิเนาะมันเข่งแฮง สิหนักลมพัด ลมแท้ลมว่า ตึกตึกตึก ได้มาตัวแรกประมาณสามโล ตัวนั้นก็ใหญ่เนาะตัวนี้จะกินใหญ่สิเนาะ มันจะเป็นปลาอย่างนั้น บ่เห็นปลาเนี่ย หนัก อยู่อยู่ มามามาคือเก่า ที่สองสีน้อยกว่าตัวแรก ที่สอง ประมาณนี้เนาะ ลงแรกได้สองตัวมันสิไปไล่อีกอยู่ มันสิเมื่อยพายเรือแล้วบ่ โอ้ ไปแล้ว อาบน้ำ ถ้ารุ่นลองต่อไปแล้วพี่เนาะ ไหลมองอ่ะ ลองสองเบรกโตไปหน่อยเลยมา จกกระเป๊กมาเสร็จตามหง กินเที่ยง เราตามนี่เลยพี่เนาะตะพังของเนาะ เป็นหูหูคือกระปูเลยพี่เนาะ ตัวใหญ่ <laughs> ตัวน้อย พอดีเสร็จตามหงเสะเนาะ อืมเอียนโอ้ โอ้เดียว หาของกิน หาทุกอย่างให้เราเลยแค่อยู่แค่กิน เออสีกุ้มนะกุ้มอยู่กุ้มกินต้องหาทุกอย่าง นี่ออกมา อืมคูณสองตัว มันไปสองตัวเออเออเออ ตัวมันก็สีแปรๆไปเนาะนี่ คือกระปูแต่ก็หลังสีแปรเนาะปูสี สีหลังโก่งๆแต่นี่ก็หลังแปรเรียบ นี่หูเดียวสามตัว จะมือจะมาเยื่องเอาไปหน่อยกลางคืนจังได้ๆเนาะ กลางคืนมันจะขึ้นมา คืนมาสิไล่กับกลางเวน เออเออเออ มันอยู่ทำหูมัน พี่น้องกับแป๊ก ได้หลายเติบแล้วพอใส่สมตำได้ หูละสองตัว แต่ก็บ่เคยเห็นตัวผู้เห็นแต่ตัวเมีย ได้แต่ตัวเมียตัวผู้บ่ค่อยได้ ยกบริการกันสิพออยู่พอกินอยู่เนาะ มันก็บ่ได้อยู่เลิกนะ ตืด งูก็จะอยู่ตามน้ำเสาะเนี่ย แล้วน้ำเสาะมันก็จะเกิดงูใส่เลย เอาไปแล้ว เวลากัดมันสิเจ็บกว่ากระปูแถว มันคมกว่าเนาะคมกว่ากระปู โอ้สิคมกว่า โอ้เข้าใน เลิก พวกเนี้ย เวลาเป็นสิบเศร้าเลยปะจ๊ะ โอ้ยอยู่ในก็มี อืมสองตัวเออ เออเออครบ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  ตัวหนึ่งครบมือ เออเออ น้องครบเจ็บ ใส่มองกับมันนะมึง ได้สองตัวใส่มองกัน โอ้โหถึง เออตัวนี้ลงเลยตัวถึง อืม มันเดือดไม่ได้ มือส่วนเจียมลาคนนี้นะ เจียมลามาหา ต้องเสียมมันนะเจ้า ต้องเสียมมันนะถึงนี้นะ เสียมมันนะมาสิพุดเอานะจะง่าย ตัวมันก็สิใหญ่ ตัวพอดีดองเลยนะ ส่วนเจพลามาหาไปดอง ดองไว้กิน ดองก็สิแซ่บกว่าปูนะ น้ำก็ไหลไหล เพิ่งก็มี เพิ่งก็มี ถึงไปหาวางไข่ จกเอากระน้ำลายพี่น้อง เพราะอันนี้ ต้นน้ำศิลายัน หล่นลงมาลงกระคะเนาะ ก็ใส่ถุงมือนะ ที่บริถือมานำมาลายมอง คิดยากต้องมาจกเอา โตโตโตไปแล้วไปแล้ว ไปหมดแล้ว สองโต เออครบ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  มือเดียวหลายขนาดมือ สี่หาตัวเลย ไปเลย มีหลายขนาดนี้ อันนี้ได้สาม เป็นสิบโรงเรียน ถูกเนาะ เป็นเหิบเข้าไป เหิบน้ำเสาะ แป้งก็เริ่มลายว่าคนยังบ่ค่อยหานะ คนบ่ทันได้หาลายนะแป้งก็ลายนี่ หาอีกจักหน่อยก็พอแล้วก็สิเมื่อละหิวข้าวแล้ว โอ้โหเป็นนายเต็มนี่นะหก แล้วย่างเอาสิบุเลยเนาะใส่เกลือบุ ไหลมองน้อยอยู่บ่เอาจากลองไปก่อน พอพี่น้อง พอได้ใจสมตำพอ เดี๋ยวจะได้ฝากบรรยากาศไปส่วนนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวปรีชาด้วยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสุขสันต์หรรษาเนาะ สบายดีพี่น้อง